กับสบายดีป่ะลุงบ่สุขสุคนสมุทรสุบอนเด้อ
สบายดีพี่น้อง นี่กับพ่อกับช่องแม่ต้าอีกแล้วพี่น้อง มาหาเขียด
ผักโรงเรียนมาเขียดป่ะลุงเอ้ย อาจารย์เพิ่นไปซุม ก็เลยมาหาเขียด
มาเขียดกับน้องมิตรกับน้องขีดกับน้องมิตรอีกแล้ว
แม่น
มากันสามคนน้องมิตรเอาหลาน
มีดเอาหลาน ปะลุงน้องมีดปะลุงเอ้ย
สบายดีป่าลูกมาหาเกียรติปะลูกเอ้ย
แยงไผแยงมันเลย
หักโรงเรียนแม่น แข่งขันอย่างมันเลย
แม่น
มาลุ้นน้ำกันนะปลาลูกว่าสิได้ล้านหรือบ่ล้านมาเนี่ย เขียดก็อึดอึด
แม่น อึดปะลุงเอ้ยเขียดกะ
ออกหาก่อน
แม่น ป่ากะหกหกปะลุงเอ้ย ฝั่งพุ่นกับบอนเฮาหาตะกี้แหละปะลุงเอ้ย
เออ อะไรนะแน่ ได้
ฝั่งพุ่นน่ะบ่ได้ ถ่ายคลิปให้ปะลุงเบิ่งแม่ตะ
โอ้ย
ฝั่งพุ่นน่ะบ่ได้ถ่ายคลิปให้ปะลุงเบิ่ง คาเขียดปะลุงเอ้ย
นั่นนั่น เฮ็ดลงแล้ว
น่ะ <laughs> แล้วเรื่องแล้วซั่นเออไปแต่อยากขอเขียดทราย
เฮ็ดลงแล้วตัวหนึ่ง ที่หากินบาทบ้านเฮากับแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเผื่อสิได้ เผื่อสิได้พบกันกิน โอ้ย
แม่น
โอ้ย โอ้ยลงเลย
หาเขียดยามค่ำๆปะลุงเอ้ย
บ่ค่ำแล้ว
<laughs> หากมันก็จักโมงแล้ววะ
ประมาณสองโมงกว่า
แม่น
ทำแรง
จักโมงเฮาเมื่อ
อะไร
สามโมง
สามโมงสี่โมง เดี๋ยวไม่ได้
<laughs> คันถ้าเอาพอกินจนพอกินคักกะหกโมงจึงเมื่อ
ว้ายนั่นลงกันแล้ว
แม่ตา คันเอาพอกินคักกะหกโมงจึงเมื่อ
อืม
เจ็ดโมงก็จึงเมื่อ
อ้าวทุกหกโมง น้ำไม่ได้แล้วว่านลงไปอีกแล้ว
น่ะ ใครเคยหาป้าลุงเอ้ย
ดีหากินบ้านเฮาก็แบบนั้นแหละ
แม่น
ลำบากอิหยังก็เบิ่งเอาในนี่แหละป้าลุงเอ้ย
แม่น
ความลำบากความถูกข์ความหยังกัน หากินบ้านเฮาแบบนี้คันเฮาบ่มุนก็บ่ได้
แม่น
เดี๋ยวมันจะอยู่หกอยู่เหลือแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่นคันน้องมิตรเนี่ยโดดลงน้ำพุ่นน้องมิตรค่ะแม่น มีมีคนเขี่ยอยู่เทิง อืม ให้เขี่ยตามแต่ผังหัวป้าลุงเอ้ย
แม่ไปอีก เจ้าเลยหมุนได้ บุกได้บื้นแหละปะลุง
หวยค่ะหวยข้างหน้าคันเจ้านี่
แม่ ที่หากินแบบบ้านเฮามันก็แน่นี่ ต้องได้บุกได้บื้น ในป่า
แม่น
นั่นมันก็บ่ได้นะ เดี๋ยวมันอยู่โลก
อืม <laughs> สวิงเมตา
เดี๋ยวนะ
<laughs> ลุง
นี่ป่าแล้วนั่นนี่
หาเกียรติอยู่ห้วยไปลงเลย โอ้น้ำห้วยกันยังหลายอยู่ไปลงเลย ยังพันบกซ้ำ หาเกียรติตามตะผังหัวไปลง ถ้าใครอยากมาหาก็มาหาเลยไปลงเลย อืม อืม เมื่อยบ่เมื่อยบ่ <laughs> เม็ด เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
โอ้ยฉันเนี่ยบ่เมื่อย
<laughs> ซำนี้บ่เมื่อยว่าแต่ว่าลุง <laughs> คันซำนี้บ่เมื่อยหาหา คันคันซำนี้บ่เมื่อยน่ะสี่โมงจังเมื่อ <laughs> เอาอยู่ <laughs> นี่ปะลุง แต่แต่อยากมาหาครัวเขียดทรายอยู่ตรงนี้ จักสิมีหรือบ่
ไม่ต้องให้ก็ฮะ
นี่น่าจะมาสิ ป่าเฮากับลุง ประมาณนี้ตรงนี้ หามามือก่อนนะมาถึง ขางผมไปลงเลย ขางต้นน้องน้องคิดตกห้องนะป้าลุงเอ้ย ขางเพิ่นน่ะ ตลาดใบตอง
เก็บบ่ค่อยได้ไปเลย
เขียดบ่ค่อยหลาย
เฮ้ยทำนะก่อน
แม่มีคนหาก่อนเขียดอึดป้าลุงเอ้ย
คนบอกให้
เป็นน้ำเขียดมันย่านสวิงหรือบ่จักเอามาหลายโพด <laughs> เอามา คนละสวิง น้ำเขียดมันย่านนะบ่จักป้าลุงเอ้ย มันจังบ่อยากมี มามาแต่แต่บ่ายโมงพุ่นละป้าลุงเอ้ย ฮอดสองโมง จักสิได้กินหรือบ่เนาะ เขียดบ่ค่อยมี มันมีน้ำหนาไปแล้วป้าลุงเอ้ยยังแต่แม่ต้ากับน้องคิดอยู่นี่
ที่มาทางนะ
เมื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยอ้าวน้องเมียนหาบ่เมื่อยดอกว่ะ
<coughs> เมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยหักสู่ได้
แม่น เมื่อยป้าลุงไปตั้งสิเขียดลายสิ ป๊าด <laughs> ไปที่หาเขียดครับลุงเอ้ย ไปเขียดตามเบ็ดตบเบ็ดตอมไปลุงเอ้ย บายบายไปต่อ เก่ามาตอนนั้นลงลงมิได้ลงน้ำ ลงน้ำหาไปลุง
โอ้โห
สิได้กินอยู่บ่นี่ แม่ต้าก็ ยากนะสวิงแหน่ปะลุงเอ้ยบูปลาแหน่ปะลุงเอ้ย สวิงกับคันสันกับย่านเคียนเออย่านเขียด เต้นไปคันสวิง อืมคันสวิงยาวเพราะว่ามันยุ่งมาหยาปะลุงเอ้ย จักให้เฮ็ดจั่งใดปะลุงเอ้ย อืม มันสิลองขอไปหันปะลุง น้ำการ ฮ้อนนี่ปะลุงเอ้ย แม่ต้าว่าเมื่อยน้องมีดว่าบ่เมื่อย <laughs> เมื่อยก็อดทนที่จะปะลุง น้ำหัวปะลุงมัน ลายเติบ น้ำผูกกับครัวปะลุง ครัวหน่อยไป
เป็นพวกเขาจะวันที่สองเขาจะ
ผ่านผุนไปลงตัวมาหาตอนตะกี้ มื้อนี้มาหา ฝั่งนี้เบิ่งปะลุงเอ้ย จะสิได้หรือบ่ ไปลงมาปะลุง ทางเหงาปะลุง นี่จะมา ป้าไปตาสิมีเขียดหัก บ่บ่อยากมีเขียด นะพู
เขียนหลายนะคุณ
มาแล้วป้าลุง
ไหนไปลูก โอ้
อื้อหือ เขาไม่ตายได้บักลาไปเลยเขาน้องเม็ดได้น้อยเดียวหนึ่ง
ปา โท
เอาบาทหนึ่ง อะไรเติบไปลูกเขียนเท่ากัน อืม เขาก็เก็บใส่ของเลยน้องมิตรนะ เดี๋ยวปลุงมาเนี่ยก็สมาพาควรและแม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ปลุงคลิปหน้าพอกันใหม่
แม่น
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆช่องแม่ตาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ช่องน้องเมดนำช่องบอตานำ
ฝากติดตามช่องน้องมิตรนำไปได้ป่าลุง
แม่ขอบคุณน้องหนาทุกกำลังใจที่ติดตามและการชมมาตลอดสบายดีพี่น้องพ่อกันหน่อยป้าเจ้าผู้ แต่หน้าใหญ่ก็ได้หลายโตอยู่ได้อพี่น้อง